นี่นะครับเอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งครับ ส่งสหนะครับ ตะกี้ส่งครูมาแล้วครับ นี่ไปส่งสหนะครับสวนหอม นี่ครับทางเดียวกับที่มาส่งน้ำครับ นี่เป็น ริมนาคาเฟ่ครับ นี่นะครับสวนหอม แต่เขาบอกเข้าซอยตรงสะพาน เป็นทางเดียวกับที่ผมมาส่งน้ำครับ มาส่งน้ำจะขึ้นไป อีกนะครับ แต่เข้าซอยนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห เอาไปส่ง ที่สห สวนหอม หรือว่าสวนหอมบ้านสองห้องครับ บอก ตรงไปเลย อ้าวเมื่อวานฝนตกครับ ไม่รู้สวนไหนไม่รู้ครับ โอ้ยส่งทุกที่ <laughs> แล้วเมื่อวานฝนตก อ๋อ ตรงอย่างเดียวครับเขาบอก มันจะเป็นสวนหอมหมดครับแถวนี้ครับ เอาซ่อนเดี๋ยววะ เอา สุดทาง นี่บ้านสองห้องนะครับ นี่แม่น้ำปาดนะครับ เดี๋ยว หาซอยเข้าใหม่ก่อน นี่เป็นแม่น้ำครับแม่น้ำปาดครับไหลไปบรรจบ แม่น้ำน่านครับ อยู่ที่บ้านปากปาด เดี๋ยวครับหาซอยเข้าก่อน ไม่รู้ซอยนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับ เข้ามั่ว ทางเข้าเยอะครับ คนมาสั่งก็บอกไกลอยู่ ก๋วยเตี๋ยวมาส่งสห 7 ถุงครับ โอ้โหดูทางนะครับ ถ้าถุงก๋วยเตี๋ยวไม่แตกก่อน โอ้ ดูทางครับโอ้โห มาส่งก๋วยเตี๋ยว เอ้าไปทางไหนเนาะวะเนี่ย ได้ส่วนปะปานนะ อยู่ไหนก็ ฮะ ส่วนปะปานนะ
ป้านใด
ปัดสองห้องก็
ป้านดิ
เอออยู่ไหน
ไม่ป้านนะ
เออ
ลงไปหุ่นก้อน
ตรงไปอีก
ไปไม่ได้เอาลงไปหัวลงหอมหัว
ห้องมงไหน
หอม หอกหัวซ่าหัวนี่เห็นเนาะ
บงซ่านะ ซ่าใหญ่นะ หางโค้งนะครับวะ
เออลงมาแล้ว
โอ้คุยกับเขาที่ทางผู้มาสั่งก็ได้ <laughs> บอกเขาบอกสหารเนี่ยตรงไปเลยมัน แกว่าซะเลย
สะพาน อยู่ไหน
บ่ซอยบงสหารเนี่ย แล้วก็เขาตรงมาเลยแกว่านะ
ว่าเราอยู่ที่พวกมอเนี่ยนะ
เออ
ข้ามไปฮะ
แล้วก็ตรงไปเลยมัน
ตรงไปมันไปไม่ได้มันเป็นน้ำเลยแต่เราเดินข้ามไปได้อยู่
โอ้ยปลาค้ามาไปลงแล้ว <laughs> โอ้ยกูสั่งก็ได้ หุ้งก๋วยเตี๋ยวไปแตกก่อน <laughs>
แม่ป้านี่
เอาผิดซอยนะครับ <laughs> ซอยนี้จะเป็น ถ้าไปแล้วไปไม่ถึงสวนนะครับต้องข้ามแม่น้ำปาดนะครับ เป็นแม่น้ำที่มาจาก ทางเหนือนู่นครับมาจากแถวอำเภอบ้านโคก ไหลมาผ่านมาอำเภอปากท่าน้ำปาดครับ แล้วก็ไป ตรงบรรจบกันที่แม่น้ำน่านที่ เขตรอยต่อ น้ำปาดท่าป่านะครับ แถวนั้น ตรงที่แม่น้ำปาดออกนี่เขาเรียกบ้านปากปาดนะครับ ตรง เขื่อนสิริกิติ์พอดีเลยครับ ผมขี้เกียจเดินข้ามน้ำครับ ผมก็เลยไปเข้าทางใหม่ดีกว่า <laughs> สงสัยได้กินก๋วยเตี๋ยวเย็นครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไม่ร้อน โอ้ นี่นะครับเขาบอกมาเข้าซอยนี้ครับซอยสระใหญ่นะครับ มันจะมีสระใหญ่ ลงไปนี่ครับไปทะลุสวนเลยครับเขาบอก นี่ครับ สระใหญ่นี่มาครับสระใหญ่สุดแล้วครับ นี่ครอบครัวครับ อ้าว เทคอนกรีตตอนไหนวะ โอ้ไม่ได้มานานครับ เทคอนกรีต ก็คาท่าอยู่ นี่ครับ สวนจะอยู่ข้างล่างนี่ครับเขาบอก คนเลี้ยงวัวบอก โอ้ดูทาง แม่ตีโค้งอีก <laughs> เอาแล้วครับลงมาแล้วครับ เอายังไม่สุดโอ้นี่นะครับแม่น้ำปาด โอ้ แม่น้ำปาดมาตัดผ่านนี่นะครับ นี่ นี่นะ แม่น้ำปาด เดี๋ยวดูก่อนครับเขาทำอะไรกัน ได้ป่ะลุง สอนยังก็ อีจุงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปส่งเขาก่อน ไม่รู้สวนไหนไม่รู้ครับ เอาตะกี้ถามลุงโอ้ลุงทำอะไร ส้นอีจุ้งน้อย บอกไม่มี เดี๋ยวรอหาก่อน นี่ครับมีแต่สวนหอมนะครับ โอ้น่าจะเป็นนู่นครับคนเยอะๆนู่นครับ โอ้น่าจะใช่สวนคนเยอะๆนะครับ เอ๊ะ สงสัยหิวข้าวไส้จะขาดแล้วมั้งครับ มีแต่สวนหอมนะครับโอ้ สวนหอมบ้านสองห้อง สอหอสวนหอมสองห้อง โอ้โห เหมาะกันพอดีเลย หาทางเข้าก่อน น่าจะใช่ อ้าวนี่หรือเปล่า ใช่เจ้าของอยู่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ให้สั่งก๋วยเตี๋ยวเลย ปลาป่านนี่เลยก็ ป่านนี่ปืนป่านไม่ก็ เอ้ยไหน เนี่ย ลูกให้ประตุนนะให้มาให้นะ